เคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้นำด้านเทคโนโลยีถึง 90% ตื่นเต้นกับปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปใน AI นี่คือสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตเรา ลองนึกภาพตื่นเช้าขึ้นมา พร้อมผู้ช่วยส่วนตัวที่ไม่แต่รู้ตารางเวลาของคุณเท่านั้น แต่ยังคาดการณ์ความต้องการของคุณได้ก่อนที่คุณจะเอะปากเสียอีกหยุด นั่นแหละคือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปที่ฉลาดกว่า เร็วกว่า และเข้าใจง่ายอย่างเหลือเชื่อ อย่างแรกเลย การปฏิวัติวงการสาธารณสุข ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป สามารถวินิจฉัยโรคได้ เร็วกว่าแพทย์ที่เป็นมนุษย์ ปรับแต่งการรักษาเฉพาะสำหรับคุณ และยังสามารถคาดการณ์ปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นได้อีกด้วย หยุดครู่ต่อมาการศึกษาจะเปลี่ยนโฉมด้วยประสบการณ์การเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคล ปรับเปลี่ยนแบบเรียลไทม์ตามจังหวะและสไตล์การเรียนของนักเรียนแต่ละคน แต่ไม่ใช่แค่เรื่องงานเท่านั้น ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปจะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมสร้างศาสตร์เช่นกัน โดยช่วยศิลปินและนักดนตรีแต่งผลงานชิ้นเอกด้วยสัญชาตญาณจากเทคโนโลยี ยกครู นอกจากนี้ลองนึกภาพเมืองที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยระบบรักษาความปลอดภัยที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ และการจัดการจราจรที่มีประสิทธิภาพ ช่วยลดเวลาเดินทางได้อย่างมาก และสำหรับสิ่งแวดล้อมละ ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานและลดขยะทำให้โลกของเราเขียวขจียิ่ง หยุดชั่วครู่ สุดท้ายนี้บอกลาอุปสรรคด้านภาษาไปได้เลย การแปลแบบเรียลไทม์ไร้ที่ติ ทุกภาษาทุกที่ทุกเวลา ติดตามชมกันต่อไป อนาคตสดใจและขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป